สวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้ชมรมฟุตบอลไทยครับผมนำท่านสมาชิกมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติที่บางกอกนะครับเพื่อชมการแข่งขันฟุตบอล เมืองไทยลีกครับหรือทีสองไทยครับวันนี้เราชมเกมของบางกอก เอฟ ซี ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับวันนี้มีผมวัดอินทจักรและผมนพนันท์ศรีสอนทำหน้าที่ผู้บรรยาย เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับวันนี้สุพรรณเป็นฝ่ายที่เกมเริ่มเกมก่อนนะครับในชุดขาวนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาขณะที่ทางบางกอก เอฟ ซี เจ้าบ้านครับวันนี้มาในชุดเสื้อ ดำแสดนะครับ มาดูครับสิโชเปิดเข้ามาเขาขโมงเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห
โอ้โห
นี่เลยครับเล่นแบบไม่มีอะไรเสียเป็นอย่างนี้ครับโอ้โหและเป็นยูริมาตินโรชานะครับที่ลูกนี้อาศัยความสูงครับลูกนี้ขึ้นไปมุงแบบจ่อๆเลยครับ
กระโดดแค่แค่นิดเดียวเท่านั้น โอ้ตัวประกบแทบจะไม่ได้มองเลยครับ ทางกิติทัศน์ปรานิธินะครับ คือมองแต่ทางยูริโรชาครับแต่ว่า ไม่ได้มองบอลเลยครับ
ครับตอนนี้ สาย เกมในบ้านเนี่ยครับตอนนี้ไล่บีบมานะครับเปโตรวิชเปิดเข้ามาลูกนี้อุ้ยเกือบเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
ลูกนี้นี่คือ <laughs> จะเปิดก็ไม่รู้มันจะเปิดจริงหรือเปล่านะครับ
แล้วมันโค้งได้ลุ้นซะด้วยครับ
อ่า
ผู้ประกอบกับทางสุภวัฒน์มีพุ่งครับโอ้โห แฟนมีเสียวเหมือนกันดูครับเปิดลูกนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านไว้แล้วโอ้โห
เกมวันนี้สนุกแน่นอนครับถ้าเป็นอย่างนี้นะนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยคือทางบางกอก เอฟ ซี ก็บุกครับ เปโตรวิชลูกนี้ซัดอีกทีหนึ่งเราไปติดบล็อกนะครับ เปิดยาวเข้ามาฟอลเล่แล้วมงเข้าไปเรียบร้อยครับตีเสมอได้สำเร็จครับ เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจังหวะนี้นี่มี มีล้ำหน้าหรือเปล่าครับ
ดูกันอีกทีครับทางฝั่งซ้ายธนนัทเปิดเข้าไปโอ้ไม่ล้ำยังอยู่ในลายครับลูกตวัดยิงของวิชยะโดนไม่เต็มแต่กลายเป็นดีนะครับ ต่อไปถึงวชิราวุธได้โหม่งย้อนคืนกลับไปที่เสาแรกเลย
อ่ายังดีครับที่ จังหวะนี้ อาจจะช้านิดนึงครับจังหวะที่จะตัดบอลเร็วของบางกอก เอฟ ซี บอลอยู่ที่เปโตรวิชเปโตรวิชกระชากขึ้นมาแล้วยิงเองเลยโอ้โห
โอ้โห
โอ้น่าเสียดายจริงๆลูกนี้กดไม่ลงครับบอลมันเหินข้ามคานไปครับ
เข้าไปข้างในให้กับวิชยะก็อาจจะลำบากครับดูครับเลี้ยงจี้ตัวตัวแล้วเอาชนะได้ด้วยนะครับ ยังไงต้องยิงครับตรงนี้โอ้โห
ตัดได้สวนเลยครับเอาเลยครับมาเลยครับตอนนี้ โอ้โหไปได้สวยมากแล้วให้ไหมลูกนี้ให้สวยมากยูริยูริกระชากเข้ามาแล้วซัดโอ้โห
โอ้โห
แม่ลูกนี้ยิงไปบทเกินไปครับอ่า
แม่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับแล้วมุมเนี่ยกว้างเลยนะครับจะเอายังไงก็ได้ครับโอ้แต่ว่าไกยิงลูกนี้บดไปเยอะเลย ต้องชมสิทธิโชคเลยครับคือโดนกอดโดนดึงตั้งแต่ครึ่งสนามแต่ไม่ล้มนะครับขืนเล่นต่อแล้วเนี่ยครับทำให้ทีมได้เปรียบ
โอ้โหซัดเลยครับลูกนี้ไปโดนกำแพงสกัดมาแต่ว่ายังไม่ขาดครับมาเข้าทางของเปโตรวิชตักเข้ามาหน้าประตูโขกได้แล้ววอลเล่เลยครับโอ้โหแต่ว่า ลูกนี้ไม่เต็มนะครับลูกยิงของชาลิวชับปุย
จัง ดูครับเปิดมาแล้วโดนโหม่งทิ้งออกมาโอ้โหตั้งให้ได้สวยเลยแต่ว่า
เอาละครับเกมมาแลกกันในช่วงท้ายเนี่ยครับหลุดเข้ามาแล้วให้มาสวยมากมาดูจังหวะนี้ครับของสุพรรณบุกขึ้นมาแล้วลูกนี้เปิดมาเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่ง
โอ้โห
สุพรรณบุกขึ้นมานำอีกครั้งหนึ่งครับและคนนี้ครับมีสิทธิ์ลุ้นแฮตทริกแล้วครับโอ้โหยูริมาตินโลชานะครับซัดประตูที่สองให้กับตัวเองและประตูที่สองให้กับสุพรรณบุรี
สิริโชคตะลุยมาแล้วออกไปทางซ้ายโอ้ตัวเลือกในกรอบ ดูดิอือหือเนี่ยเท้าซ้ายเปลี่ยนทางบอลเข้าไปครับ โอ้โหแทบจะไขว้เลยครับลูกนี้ ดูมุมนี้กันอีกทีนึงนั่นแหละครับอือหือ
เอาละครับในตอนนี้เนี่ยต้องระวังครับผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยนะครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติที่บางมดครับ แต่ว่าบอลสองนี่ยังเป็นบางกอก เอฟซี ครับที่เก็บได้ครับ เปโตรวิชเปิดเข้ามาขึ้นมาหม่งได้แล้วยิงเข้าไปเรียบร้อยครับตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองได้สำเร็จครับโอ้โหนี่ครับวิชยะ อือหือ
ต้องบอกว่าใช้คำว่าเอาจนได้กลายเป็นว่าทิ้งหน้าประตูของตัวเองไปดูครับทางซ้ายได้เปิดมาตรงนี้ไม่มีอะไรครับ บอลน่าจะโดนสุภวัฒน์ได้เลยครับ ก็เลยทำให้วิชยะเนี่ยไม่ล้ำหน้าดูครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกนี้ดูอีกทีว่าบอลบอลน่าจะโดนสุภวัฒน์มากกว่านะครับ
ครับเปโตรวิช เปโตรวิช เก็บได้ ไปเข้าไหนลูกนี้เราจะยิงเองครับลูกนี้ลองซัดเลย
โอ้โห
น้ำหนักนี่ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าทิศทางไม่ได้ครับลูกยิงของเปโตรวิช
เพราะลูกที่เนี่ยเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางแต่มันติดไซก้อยครับยิงไกลลูกนี้
ตอนนี้ขึ้นอยู่กับความคมนะครับของใคร มามาดูครับจังหวะนี้กระชากเข้ามาแล้วเปิดมาหน้าประตูเดือดลง
โอ้ ได้โอ้โห
เรียบร้อยครับอมรเทพครับโอ้โห ซัดประตูขึ้นนำนะครับให้กับบางกอก เอฟซี ครับเป็นสามประตูต่อสองครับโอ้โห
โอ้โหเข้าชาร์จตรงนี้ที่เสาไกลเนี่ยบอลชนเสาทีแรกนึกว่า ดูตรงนี้ครับเปิดมาเสาไกลโล่งๆคนเดียวไม่มีใครประกบเลยครับโอ้โห แต่เดี๋ยวต้องดูจังหวะวิ่งขึ้นมาของธนนัทก่อนนะครับว่ายังอยู่ในไลน์ไหม แต่ลูกเปิดมาตรงนี้แล้วให้อมรเทพยิงอ่ะ
บุกตั้งแต่แรกตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยคือสกอร์มันอาจจะไม่ออกมาเป็น
ครึ่งแรก
ผู้ตัดสินปานวินหมดเวลาครับวันนี้ที่สนามเฉลิมพระเกียรติบางมดครับวันนี้ บางกอก เอฟ ซี ลงเล่นในบ้านนะครับชนะทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไปสามประตูต่อสองครับ